Tech on Time.
คุณผู้ชมคิดว่ารถยนต์จะสามารถบินบนท้องฟ้าได้เหมือนเครื่องบิน หรือว่าเครื่องบินจะวิ่งบนถนนได้เหมือนกับรถยนต์หรือไม่ครับ ถ้าเกิดจะเป็นไปได้ และหลายคนนั้นก็คงจะคิดว่าเป็นแค่ในจินตนาการ หรือไม่ก็เป็นฉากในภาพยนตร์ Sci-Fi แนวคิดแบบนี้นั้นมีครับ และนักคิดและนักประดิษฐ์หลายคนนั้นพยายามทำกันอยู่ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่านวัตกรรมในจินตนาการแบบนี้นั้นคงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป เมื่อวิศวกรชาวสโลวาเกียอย่างสเตฟาน ไคลน์ได้เสนอรถยนต์รุ่นล่าสุดในโปรเจกต์ Aeromobil โดยรถคันนี้นะครับมีชื่อว่า Aeromobil สองจุดห้า ครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่น prototype ของคอนเซปต์ Aeromobil สามโดยเจ้า Aeromobil คันนี้นั้นเป็นรถยนต์แบบสองที่นั่ง และหลายคนเห็นวิ่งบนถนนแบบนี้แล้วสงสัยว่าจะบินขึ้นไปยังไง แต่ดูนี่ก่อนครับ ปีกถูกออกแบบมาให้พับเก็บได้อย่างกลมกลืน และยังสามารถกางออกมาได้อย่างง่าย และในขณะที่เจ้า Aeromobil สองจุดห้า บินอยู่นั้น ยังสามารถเร่งทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ทีนี้รถที่บินได้เหมือนเครื่องบินนั้นก็จะไม่ได้เป็นแค่ในจินตนาการอีกต่อไปแล้วครับ ในอนาคตอันใกล้เราคงจะได้ใช้รถแบบนี้แหละครับ
Tech on Time.